ไททันแคปผ่อนถูก สองพันห้าร้อย บาท เสี่ยยะจัดให้อีกแล้วจ้า มาครับพ่อแม่พี่น้อง นี่คือมิตซูบิชิไททันตัวธรรมดานะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลขไมล์ สามหมื่น โลผ่อน สองพันห้าร้อย ครับพี่น้องจ๋า มาพร้อมกับแม็กใหม่ยางใหม่ข้อเบรกแบมโบโอ้โห เสี่ยยะบ้านท่าผู้รูปหล่อใจดีมีเวลาให้ว่ายน้ำเป็น และเป็นผู้ที่มีบุญวาสนา ที่จะดูแลลูกค้าให้ลูกค้าได้รถสวยรถดี ไปทำมาหากิน ไม่ต้องห่วงเรื่องซ่อม เรื่องพังไม่มีครับผม ไม่ต้องแบบว่าออกไปโอ้โห ซ่อมตั้งแต่วันรับรถ ยันวันที่ไฟแนนซ์มายึดรถก็ยังซ่อมอยู่ อันนั้นไม่ต้องห่วงเลย
ซ่อมไม่เสร็จเหรอพี่
ซ่อมไม่เสร็จสักที อันนั้นไม่ต้องห่วง เพราะว่ารถที่นี่ รถสวย รถเดิม รถดี มีคุณภาพเกรด เอ เกรดพรีเมียม เสี่ยยะการันตีให้ กระบะไลเนอร์สวยๆ ไม่มีริ้วไม่มีรอย เอาไปใช้งานกันยาวๆครับผม ห่วงอย่างเดียวเลย หาเงินผ่อนค่างวด โอ้ยแต่ค่างวดมันสบายกระเป๋า สองพันห้าร้อย บาท เลขไมล์ สามหมื่นโล กุญแจรีโมท พวงมาลัย multifunction แคปเปิดได้นะ ปียี่สิบเอ็ด แคปเปิดได้แล้วนะ โอ้โห โคตรสุดยอดเลยเสี่ย
เปิดได้ตั้งแต่ปีสิบสี่สิบห้าแล้วพี่
นะ เอาเหรอโอ้เออ เสี่ยอ่านข้อมูลมาน้อยนะหยอกหยอกอ้าวฟรีดาวน์บัตรประชาชนใบเดียวเริ่มผ่อนครับ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มาดูห้องเครื่อง ว้าวห้องเครื่องฉ่ำมากครับ หัวนงหัวน็อตร่องแก้มเดิม เครื่องแห้งๆ นะ ฝากระโปรงเดิมหมดจ้ะ ออกรถจบศูนย์บาท บัตรประชาชนใบเดียวครับ ผ่อน สองพันห้าร้อย บาท หกงวดแรก หลังจากนั้นค่างวดผ่อน หกพัน เจ็ดพัน บาทตลอดสัญญา ผ่อนเบาๆ สบายกระเป๋า ส่งฟรีทั่วไทย เสี่ยยะจัดให้ แชร์ไปครับพี่น้อง แก้ว